มาดิให้2 รุม 1อ่ะ2 รุม 1ไหวเปล่า2 รุม 1ไหวเปล่า2 รุม 1อ่ะไหวเปล่า สวัสดีครับอยู่กับผมเคในเกม Dragonball Super Mugen กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมา เล่นเป็น ไอบิวกันนะผม นี่ก็คือเป็นอีกตัวนี้เลยนะเดี๋ยว นี่ตัวนี้เลย เทพบิวนะครับผมมา นี่ครับผมลองเล่นเป็นตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นบิวธรรมดานะผม มา โอเคมาเลยนะครับผม มาเลยเจอกับโบลี่นะผมโบลี่ซุปเปอร์ไซยาบูมาดิจังหวะนี้ไงยังไงอะยังไงอะยังไงอะ มาดิเตะเตะเข้าให้มาดิเตะเข้าให้จมกองตีนไปดิโอ้ยโดนต่อยโดนต่อยโดนต่อยจังหวะนี้โดนต่อยมาดิก็มาดิ ล่วงไป นี่ยิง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 โอ้โหโบลี่โบลี่ยังไงโบลี่ โบลี่โอ้โหโบลี่ซุปเปอร์ไซยาบูด้วยนะครับผมมาดิจังหวะนี้มาดิมาดิตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะชาร์จก่อน ชาร์จก่อนชาร์จก่อนโอ้ย ไม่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 โอ้โห ไม่มี barrier ด้วย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มี barrier ด้วยนะผมนี่เตะเตะกระโดดเตะเข้าให้ ยังไงอะ มาดิ มาดิ มาดิไฟแรกยังไงเตะกระโดดเตะกระโดดเตะเข้าให้มาดิวาร์ปเตะวาร์ปเตะวาร์ปเตะ ดีเทพบิวอย่างโหดอะ เอาดิ มาดิ เอ้ยเรียบร้อยตายนะผม โอเค โอเคเรามาดู อีกท่าหนึ่งกันบ้างดีกว่า นี่ ท่าใหญ่นะผมปื้ม เป็นยังไงครับผมเป็นยังไงโอ้โหก็ลดไปเยอะอยู่นะ มา เดี๋ยวมาเตะกันต่อดีกว่ามาเตะกันต่อดีกว่าโบลี่มาโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโดนโอ้โห ชิบหายละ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  เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยโดนจับล็อกอีกแล้วโดนล็อกอีกแล้วว่ะ โอ้ยโดนล็อกอีกแล้ว โดนล็อกอีกแล้ว มาดิ ตาย ตายนะ ตายโอ้ยโอ้ยผมนี่แหละจะตายโถ่เอ้ยชิบหายแล้วไงโดนอย่างเดียวเลยเทพบิวกู นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เตะแม่งเลยเตะแม่งเลย มาดิ มาดิกดตัว L ยังไงยังไงเด้งเด้งกระเด้งกระเด้งโอ้โห กดเรียบร้อยตายนะผมโอ้โห โอเคโหดมากครับผม สำหรับเทพบิวของเรานะผม โอเค เราไปร่างแรกไปแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร่างสองกันนะผมโอเค นี่เป็นบิวร่างยู Ultra Instinct นะผมโอเค เรามาลองดูกันเลย ปั๊บ มาผมเจอหยำฉา Ultra Instinct นะครับผม <laughs> เฮ้ยคนทำเกมแม่งสุดยอดว่ะ คิดได้ไงว่าหยำฉา Ultra Instinct โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหยำฉายังโหด เฮ้ย ยำฉายังโหดอะครับ ยำฉาโหดเกิน นี่เจอเทพบิวเล่น เจอเทพบิวเล่นยังไงอะ จังหวะนี้ยังไงอะเจอเทพบิวเล่นอะ ครึ่งหลอดไปดิ หมดหลอดเลย หมดหลอดเลย <laughs> โอ้โห ดวงดาวถูกทำลายล้างโอเค มาดิ ก็มาดิเตะโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเตะรัวๆเตะรัวๆโอ้โห โอ้โหวับเตะรัวๆนะผม จังหวะนี้ยังไงยำฉาไหวเปล่าไหวเปล่ายำฉา ยำฉา Ultra Instinct ไหวเปล่า มาดิ มาดิ โดนเรียบร้อย ตาย ตายเจออย่างเงี้ยตาย <laughs> โอเคเรียบร้อยสำหรับหยำฉาเราก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อย โอเคนะผม โอเคมาตัวต่อไปเจอกับอะไรครับเจอโกคูนะครับซูเปอร์ไซย่าบูมาก็มาดิครับก็มาดิคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอมาดิโอ้โห โอ้เตะรัวๆว่ะเตะรัวๆว่ะจังหวะนี้มันสู้ผมไม่ได้ว่ะมาดิมาดิ มาดิโอ้ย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 โดนมาดิ มาดิ มาดิโอ้กันมันกันได้นะกันได้กันได้สักกี่น้ำมันจะทนได้สักกี่น้ำมาดิ มาดิ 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 มาดิเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย มา เดี๋ยวนะ เอ้ยทำไม่ห้าอะไรตาย นี่ไง ก็ชนะกันได้อย่างง่ายดายเหมือนจะหมดหลอดเลยนะ ดูบึ้ม บึ้มไปทีหนึ่งบึ้มไปทีหนึ่งหมดหลอดครับผม โอ้โหยังโหดเลยเทพบิวเรา โอ้โหเจอเมื่อกี้เจอซุปเปอร์ไซยาบูนี่เจอซุปเปอร์ไซยาก็อตนะผม มาดิไม่กลัวหรอกมาดิก็ไม่กลัวหรอกมา step เดิมโดนกระทืบ step เดิมนะโกคูมาดิมาดิ โดนกระทืบ step เดิมนะครับมาดิตาย มาดิมาดิโอ้ยลุมมา เอ้ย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 เป็นไงตัวนี้โอ้ยฟันเรียบร้อย โอ้โห แจ๋วเลยครับผม มา โอเคเหมือนตอนนี้เกมจะค้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับผมโอเคเมื่อกี้เกมค้างนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาเจอกับตัวอะไรเรามาดูกันนะผม มา มาโอ้โหเจอนี่ฮะเซโนโกคูซุปเปอร์ไซยาไฟ เฮ้ยมันเก่งอยู่นะไอตัวนี้เก่งอยู่นะ ถ้าไม่ตายมันทีเดียวตายเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไป ถ้าไม่ตายมันทีเดียวตายเหมือนกัน ทีเดียวตายเหมือนกันนะซุปเปอร์ไซยาไฟเนี่ย มาดิเอ้ยโดนเล่นโดนเล่น ซุปเปอร์ไซยาไฟโดนเล่นนะผมมาดิ ซุปเปอร์ไซยาไฟโดนเล่นแล้ววู้ฮู้ นี่เรียบร้อยตาย ตายเลยนะผม โอเค มาดิ มาดิ มาดิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิเอ้ยเรียบร้อย มาโดนเรียบร้อย จังหวะนี้ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจังหวะนี้โหล่วงไปเลยครับผม แจ๋ว โอ้ มาโกคู โกคูมาดิ โกคูมาดิ มาดิ มาคิดว่ากลัวเหรอ มาดิไม่เป็นไรหรอกโอ้โหนี่เทพบิวนะเว้ยนี่เทพบิวนะเว้ย มาดิมาดิ ลุมรัวๆสกรรมรัวๆสกรรมรัวๆโอ้ยนี่เอ้ย สกรรมรัวๆครับผมมาดิมาดิ มาเรียบร้อยตายเฮ้ยมันตายง่ายจัดเลยโกคูเรา มารอบที่สอง เดี๋ยวเรามาได้ดู skill นี้ของบิวบ้างนะ นี่ skill กระเด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึง กระเด้งดึงดึงโอเคเกือบตายครึ่งหลอด นี่เจอนี้ไป โอ้โหโอ้โหฝนม่วงนะ ฝนพลังม่วง <laughs> เฮ้ย นี่อันนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย เอาโงกุลไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยโงกุลหาย โงกุลหาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโกคูหายครับผม เฮ้ย โกคูหายจริง เฮ้ย โอ้โหไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นเลย <laughs> หายเลยครับผม โอ้โห โอ้โห โงกุลหายเฮ้ยโงกุลหายไปไหน โงกุลหายไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอตัวใหม่แล้วกัน ขี้เกียจรอแล้ว <laughs> โอเค มา โอ้เบจิต้าฮาไคชินนะครับผม ไม่เบจิต้าฮาไคชินจะโหดไหมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มาดิเจอ warp เตะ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 มาดิ warp เตะรัวๆรัวๆเจอรัวๆไปมาดิมาดิเจอท่านี้เด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึงมาจังหวะนี้เอ้ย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 เรียบร้อยตายครับผม ตายไปทีดิ มาดิก็มาดิเวจิต้ามาดิเวจิต้า ก็มาดิครับเวจิต้ามาดิมาดิ มาดิก็พอเจอท่ากระเด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึงกระเด้งดึงดึงโอเค <laughs> เรียบร้อยเอาไปอีกรอบหนึ่งเอาไปอีกรอบหนึ่งเอ้ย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  โดน เดี้ยงกันไปดิครับ โอเคมาเจอใครเนี่ย โอ้โกคู Ultra Instinct นะครับผมมาดูดิใครมันจะแน่กว่ากันนะครับผมมาดิมาดิมาดิ มาโอ้โห เทพบิวโคตรโหด <laughs> โอเคมาดิมาดิโอ้โอ้โอ้มาดิโอ้ เจ๋วโอ้โดนฟันโดนต่อยโดนต่อยโดนต่อย โดนต่อยไปทีนึงแล้วก็เจอนี่โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน มาดิมาดิ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มาดิ มาดิเรียบร้อย เดี้ยงไปทีนึง งั้นเจอนี่ไปเลยแล้วกันนี่ไง เรียบร้อย ถึงก็ตายถ้าไม่ตายสุดยอดปื้มเรียบร้อยตายไปเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยเกมค้างเลยว่ะโอเคครับเมื่อกี้เกมค้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นใหม่กันดีกว่ามาเจอเทพบิวเทพบิวอะเทพบิวมาดิ บิว UI นะครับผมโคตรโหด มาดิให้2 รุม 1อ่ะ2 รุม 1ไหวเปล่า2 รุม 1ไหวเปล่า2 รุม 1อ่ะไหวเปล่า <laughs> เฮ้ยให้2 รุม 1เลยเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย2 รุม 1อ่ะ2 รุม 1อ่ะ2 รุม 1ยังเอาไม่ลงเว้ย2 รุม 1ยังเอาไม่ลง มาดิ มาดิ มาดิ2 รุม 1ยังเอาไม่ลง เป็นไง โกคูกับฮิตโตะเอาไม่ลงนะ งั้นลองเจอนี่ไปหน่อยเจอนี่ไปเลยแล้วกัน มาโอ้ยโอ้โห ไอฮิตโตะมันใช้หยุดเวลาเว้ย มาดิ มาดิ มาดิหยุดเวลาแล้วไงอ่ะ เจอท่ากระเด้งหน่อยนี่เจอหน่อยนี่เรียบร้อยมาดิเรียบร้อย ลงไปกองอยู่ตรงตีนมาดิ มาดิ มาดิ ลงไปกองอยู่กองตีนนะครับผมลงไปกองในกองตีนมาดิเรียบร้อย เรียบร้อย ตายครับผม2 รุม 1ยังเอาไม่ลงอ่ะ โอ้โคตรโหด มาดิอันนี้อะไรเนี่ย คาคารอตกับคูเลอร์มาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิ ก็มาดิครับเคยคิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวครับคิดว่ากลัวเหรอครับ มาดิคิดว่ากลัวเหรอครับไม่กลัวหรอกโอ้ให้สองเลยเนี่ยให้สองเลยให้สองเลยจังหวะนี้ยังไงอ่ะจังหวะนี้ยังไงอ่ะ มาก็มาดิครับก็มาดิครับตายเรียบร้อย เรียบร้อยไปทีนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวดูต้องเจอท่านี้มันจะควบสองได้ไหม เอ้ย ควบสอง มันต้องควบสองแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ย ตายคู่ไหม ตายคู่ไหม เรียบร้อยครับ ตายคู่ครับผม <laughs> โอ้ยังโหดเลยครับเทพบิวเรา แม่ เอาอีกสักตาผมอีกสักตา เจอกับใครเนี่ย เวจิต้ากับ โว้ย เวจิต้าคู่เลย แต่เป็นคนละร่างนะ มาดิ มาดิ คิดว่ากลัวเหรอ ไม่กลัวหรอกเว้ย ไม่กลัวหรอกเว้ย มาดิ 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 เฮ้ย มาดิ มาดิ เออ มาดิ มาดิ เออ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอจ๊ะ มาดิ เออ อุ้ย อะไรวะเนี่ย หืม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  มาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอก มาดิ คิดว่ากลัวเหรอ มาดิ มาดิ เวจิต้า เวจิต้า มาไงอะ ยังไงอะ เวจิต้า ป่าเบจิต้า มาดิ โอ้ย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 โดน โดน บอกว่ามันตีผมเรื่อยๆไม่ลดเลยนะ มาดิ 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 เออ เออ เรียบร้อย ตายครับผม มา เดี๋ยว อันนี้ เอาต่อไปตายคู่เลยเป็นไง เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไง โอ้ย บ้านี่ ยังไงเนี่ย นี่ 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 ยังไงอะ ยังไงอะ เออ ยังไงอะ โอ้โห จะใช้ถ้าไม่ตายหน่อยใช้ไม่ได้ครับผม มา มันถูกสกัดกั้น ถูกสกัดกั้น <laughs> โอเค มาดิ มาดิ เออ มาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะ จังหวะนี้โดนลุมว่ะ มาดิ เออ โดนลุมแล้วไง โดนลุมแล้วไง เจอท่านี้หน่อย เจอท่านี้หน่อย โอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 เบาๆ เฮ้ย สู้ไม่ได้เว้ย มาดิ เออ เออ มาดิ เออ เนี่ยแหละ โดน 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 โดนไปซะ มา เดี๋ยวเจอ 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 เอ้ย โห ถ้าไม่ตายไม่โดน ถ้าไม่ตายไม่โดน ไม่เป็นไร ตีธรรมดาก็ได้วะ นี่เรียบร้อย KO ไปนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Dragonball Super Mugen นะครับ คลิปนี้ก็สนุกกันไหมนะครับผมได้เล่นเป็นเทพบิลอัลต้าสติงอย่างโหดเลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมทุกคนนะครับ